โปรโมชั่นนะคะ รถเก๋งผ่อน สองพัน รถกระบะผ่อนเพียง สามพัน นะคะ จนถึงสิ้นปีนะคะ คุณลูกค้านะเตรียมเอกสารเข้ามา ไม่ต้องวางเงินจองไม่เสียค่าจัดไฟแนนซ์นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อีทก็อยู่ที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะจ๊ะ สาขารังสิตคลองสองธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับอีทแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจเลย วันนี้ไม่ได้มาไลฟ์สดนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมาพรีวิวรถนะคะ ซึ่งเป็นรถยอดนิยมติดตลาดเลยนะจ๊ะสำหรับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย Black Edition นะคะนี่เลยนะคุณผู้ชม รถสวยมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้สีแดงแสบตาแป๊ดเลยนะคะ คันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย นะจ๊ะตัว Black Edition คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ทูโทนเลยนะจ๊ะแดงดำเนาะคันนี้แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลช่วงล่างเนี่ยเรียกได้ว่าเกาะติดถนนมากๆเลยนะคะและที่สำคัญนะคะรูปทรงดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะพาดูทั้งภายนอกและภายในและตอนนี้นะคะซุ้มล้อเนี่ยอยากจะให้ดูที่ซุ้มล้อแล้วก็ล้อของเขาเลยนะคะสวยมากๆเลยตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าการ ที่จะ กระเด็นนะคะโคลนกระเด็นเข้าเครื่องเนี่ยน้อยมากๆนะคะเพราะว่ามีตัวเกาะซุ้มล้อแบบนี้เนาะ ใครนะคะที่ต้องการหารถสายลุยเลยนะจ๊ะ Navara เอ็น พี สามร้อย คันนี้ตอบโจทย์มากๆแล้วมาดูด้านหน้าเลยนะคะด้านหน้าเนี่ยเป็นคอนโซลสีดำเนาะสีดำแล้วก็มีไฟตัดหมอกสีดำ เป็นครอบสีดำเนาะแล้วก็มีไฟตัดหมอกตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็นี่เลยนะคะด้านหน้าเนี่ยเรียกได้ว่าสวยมากๆเป็นโฉมใหม่ของ Navara เอ็น พี สามร้อย เลยนะคะป้ายแดงนะคะคันนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะแต่ที่ตี๋รถสวยของเรานะจ๊ะตี๋รถสวยของเราขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวมาเก็บ detail กันเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะจ๊ะนี่เลยไฟข้างหน้าเนี่ยเป็นโฉมใหม่เนาะนอกจากเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะไฟหน้ายังสวยมากๆเลยนะจ๊ะที่สำคัญตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะไฟตรงกระจกนะจ๊ะไฟกระจกนะคะสวยมากๆนี่เลยนะคะแพลนตรงนี้เลย คุณลูกค้านะคะที่ ชื่นชอบในตัว Navara คันนี้นะเรียกได้ว่าแทบจะสมบูรณ์แบบเลยนะสำหรับ Navara เอ็น พี สามร้อย คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะจ๊ะ ภายในคันนี้นะคะเป็นตัวแคปเนาะเป็นตัวแคปเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวแคปนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า อี นะคะ ตัวนี้ช่วงล่างเนี่ยเรียกได้ว่าแข็งแกร่งเลยนะจ๊ะ แข็งแกร่งมากๆคันนี้ แล้วก็ภายในก็เป็นเบาะหนังนะคะ ตะเข็บนะคะสีแดงเนาะ เย็บสีแดงเรียกได้ว่าโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นตัวมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะ แล้วก็คันนี้จะบอกว่าไมล์น้อยมากๆเลย ถ้าคุณลูกค้านะคะอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงเสียงจริง เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ตี๋รถสวยสาขารังสิตคลองสองธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันเลยนะจ๊ะว่าจะสวยขนาดไหน นี่เลยด้านหลังเนี่ยก็เป็นตูดฉลามอ่าเป็นเป็นตูดตูดเป็ดไม่ใช่ตูดฉลามตูดเป็ดเลยนะคะ เอกลักษณ์ของ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย เลยนะจ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของคนไทยเลยนะคะ ครองใจคนไทยไปเลยสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบในสายลุยนะคะ เห็นหลายๆคลิปนะคะที่มีการรีวิวรถนาวาร่านะบุกน้ำลุยไฟนะคะ ลุยโคลนไม่ว่าพื้นที่จะทุรกันดารขนาดไหนนะคะ ตัวยกสูง เอ็น พี สามร้อย คันนี้ก็เอาอยู่เลยนะจ๊ะ อ่าอยาก คันนี้นะคะก็เป็นตัว วี จี เอส Turbo เรียกได้ว่าสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะจ๊ะ นี่เลยมาชมห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะเรารับประกันเลยว่าไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วม ไม่แท้แน่นอน ดูสิคุณผู้ชมเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นตัวโฉมใหม่เลยนะคะ คุณลูกค้าก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจเลยนะจ๊ะ นี่เลยด้านบนนะคะ ด้านบนก็ยังใหม่อยู่นะจ๊ะ ยังใหม่อยู่ เออ ใหม่กริบเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นผ่อน สามพัน จนถึงสิ้นปี ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ ผ่อนถูกกว่า เอ็น Max X Max อีกนะจ๊ะ ใครที่สงสัยนะจ๊ะ หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม ติดต่อเบอร์อีได้เลย ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สอง สอง หนึ่ง สี่ หก นะคะ และต่อมานะคะ เมื่อกี้เราก็ไปดูตัวแคปแล้วเนาะสำหรับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย นะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ของเรายังมี สี่ ประตูอีกนะคะสำหรับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย และตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า อี เป็นตัว Caliber นะจ๊ะ รถสวยสภาพดีมากๆ อ่า ตัวนี้ก็พิเศษขึ้นมานิดนึงนะคะ จะเป็น วี จี เอส Turbo นะจ๊ะ แล้วก็เป็น สี่ ประตูนะคะ ลายคล้ายกันเลยนะจ๊ะ เป็นตัว Black Edition เช่นกันเนาะ ตัวนี้นะคะก็ใครที่ชื่นชอบในรถ สี่ ประตูนะคะ ไม่ไม่ค่อยต่างกันมากเลยนะคะ คันนี้นะคะ ป้ายแดงจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แต่ว่า เราขายเพียง ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลช่วงล่างเนี่ยเรียกได้ว่าแข็งแกร่งสมรรถนะสมรรถนะ สมรรถนะแบบดีเยี่ยมมากเลยนะคะคันนี้ไมล์วิ่งแค่ สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นคุณผู้ชม คันนี้นะคะเป็นท้ายอ่าเป็นท้ายตูดเป็ดนะคะ เป็นท้ายตูดเป็ดเลยนะคะ จะเป็นอ่า เรียกได้ว่าเอกลักษณ์ของ Nissan Navara เลยนะคะ ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ แต่ว่าก็เริ่มจะมีแล้วแหละเนาะ แล้วก็ล้อนะคะก็จะเป็นล้อแม็กหก หกสิบ สิบแปดนะคะหกสิบ สิบแปดเนาะ <laughs> ประมาณนี้ นี่นะคะแล้วก็มาดูภายในเลยนะจ๊ะ ภายในด้านหลังนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ รถสวยมากๆเลยนะจ๊ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะจ๊ะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยนะจ๊ะ ใครที่ชื่นชอบใน Navara เอ็น พี สามร้อย คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ คุณลูกค้านะคะที่เป็นพนักงานบริษัทตอนนี้เตรียมเอกสารเข้ามาได้เลยนะ นี่เดี๋ยวดูรอบๆคันเลยนะคะ คันนี้นะคะขายเพียง ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะ ใครนะคะที่อยากจะได้รถไว้ใช้งานสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ติดต่ออีทมาได้เลยนะคะสำหรับ Navara เอ็น พี สามร้อย คันนี้นะคะ Black Edition คันนี้เลย คุณลูกค้าต้องตกใจมากแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท และก็ผ่อนแบบเบาเบาสบายกระเป๋าเลยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะจ๊ะ และ เอ็น พี สามร้อย สี่ประตูของเรานะคะ ก็มาในราคาที่เบาสบายเหมือนกันเลยนะจ๊ะ สบายกระเป๋ามากๆ ในราคา ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะ คันนี้เรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆกันไปเลย แล้วก็ผ่อนถูกๆแบบนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ ของเรามีรับประกันนะคะ รับประกันซื้อคืนนะคะ ว่าเป็นรถไม่ย้อมแมวนะคะ รถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วม และไม่แท้แน่นอนเลยนะจ๊ะ แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่าง ระบบแอร์เกียร์เฟืองท้ายนะคะ และก็นอกจากนี้ซื้อรถของเราไปยังมีบริการหลังการขายนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ เราลิงก์กับ W Smart นะคะ คุณลูกค้านะคะจะรถเสียยางแตกแบตหมดที่ไหนนะคะ แห่งหนตำบลใดของประเทศไทยนะคะ W Smart นะคะ ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ ของเรามีเงินชดเชยให้คุณลูกค้านะจ๊ะ ถ้าเกิดว่ารถเข้าศูนย์เข้าอู่ซ่อมแซมเนาะ เราก็มีเงินชดเชยให้นะคะ และขอเน้นย้ำนะจ๊ะ จองรถจัดไฟแนนซ์ของเราที่ตี๋รถสวย ไม่ต้องวางเงินจอง ไม่เสียค่าจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ และก็อีนะคะก็ขอฝากนะคะ ฝากช่อง YouTube ของอีด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ขอบคุณค่ะ